มุมมองของ Data Science ทำอะไรบ้าง ไม่ค่อย make sense โอ้โห เด็ก Data Science เนี่ย เปิดไปก็ไม่ได้อะไร อันนี้มันเกิดจากอะไร อันนี้มันเป็นเพราะอะไร คือในเวลาทำงานจริงอะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกับช่อง MayMixMookmix เย้ ใช่ค่ะ วันนี้มุกมิกก็มาคนเดียวอีกแล้วนะคะ ใช่ค่ะ มันเป็นวันเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมุกมิกนะคะ เรียนจบจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือลาดกระบังนั่นเองนะคะ จากสาขา Data Science and Business Analytics Program ค่ะ ทำงานประมาณเกือบ สอง ปีแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง topic ที่มุกเคยได้เกริ่นไว้ในคลิปก่อนนะคะ เรื่องของว่า เฮ้ย ระหว่างการสอบกับการทำโปรเจกต์ในมุมมองมุกกับมันดีกว่ากัน มันยังไง อันไหนข้อดีข้อเสีย เออ ในมุมมองของเด็กคนทำงานแล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็สามารถกลับดูได้นะคะ ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง MayMixMookmix ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในมุมมองของมุกนะคะ ระหว่างทำข้อสอบกับทำโปรเจกต์แบบไหนดีกว่ากัน ด้วยความที่ Data Science เนี่ยเน้นปฏิบัติซะส่วนใหญ่ที่ลาดกระบังนะคะ ปฏิบัติมุมมองของ Data Science ทำอะไรบ้าง จะทำแลบสมมติมุกได้ข้อมูลก้อนหนึ่งมา เอามูลก้อนนี้เอาไป predict อะไร ก็คือเอาโมเดลมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือ stat ก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่า stat เนี่ยตอบโจทย์ก็โอเค ก็ทำ stat ก็ได้ หรือถ้าโมเดลมันตอบโจทย์มากกว่าก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ก็ควรที่จะอธิบายให้ได้นะคะ ด้วยความที่ Data Science จะทำโปรเจกต์ค่อนข้างที่จะเยอะ มีสอบด้วยเหมือนทั่วไป แต่ด้วยความที่เข้าช่วงของโควิด แล้วก็โอ้โห บอกว่ามันค่อนข้างที่จะคุมยากเนาะว่าสารจะไม่ลอกกันลาดกระบังแล้วก็บางวิชาของเด็ก Data Science เนี่ยก็เลยมีการที่เปลี่ยนจากการสอบใช้คะแนนโปรเจกต์แทนค่ะ ทีนี้ในมุมมองของมุกระหว่างสอบกับโปรเจกต์อันไหนดีกว่ากัน ต้องบอกว่าตอนที่มุกสอบมุกสอบด้วยการที่อาจารย์เขาก็กลัวลอกกันใช่ไหมเขาก็เลยบอกไปเลยว่าเอ้ยงั้น Open Book ได้ Open Book ไปเลยอย่าเปิดอะไรเปิดเลย เพราะว่าเปิดไปก็ไม่ได้อะไรประมาณนั้น ในมุมมองมุกละกัน มุกมองว่าการทำโปรเจกต์อะมันได้อะไรอะมันได้แน่ๆ แต่สอบอะมันคือการเปิดชีตอะทุกคน มันก็ได้ความรู้แหละ แต่มันได้ความรู้แบบเอาไปสอบอะเราอาจจะต้องพยายามหา สมมติว่ามุกถามว่า K-means คืออะไรอย่างเงี้ยโอ้จำได้ K-means อยู่หน้าถึงร้อยแล้วก็เปิดไป K-means แล้วก็ตอบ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 ใช่ไหมแต่ว่าในเวลาทำโปรเจกต์เหมือนเราอะต้องไปทำความเข้าใจจริงๆว่าเฮ้ยโมเดลเนี้ยแม่งเหมาะกับอะไรวะโมเดลเนี้ยเหมาะกับทำ classification นะโมเดลเนี้ยเหมาะกับการทำ regression นะเฮ้ยคำนวณมันยังไงวะอ๋อ accuracy เรามันตกจังวะเฮ้ยทำไมมัน overfit overfit เพราะอะไรอะไรคือ overfit วะเนี่ยการทำโปรเจกต์เราต้องพยายามไปทำความเข้าใจหลาย ๆ เรื่องว่า อันนี้มันเกิดจากอะไร อันนี้มันเป็นเพราะอะไรทำไมเกิดแบบนี้วะ แต่มองของข้อสอบเราอาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูก เราก็อาจจะเข้าใจว่า อ๋อ อันนี้คือ K-means นะ อันนี้คือ regression นะ แล้วมันเอาไปใช้ยังไง มันต้องเอาไปทำไงต่อนะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็น feel แบบนั้น ถ้าสมมติว่าเราทำโปรเจกต์มันเหมือนแบบการขมวดอะสมมติว่าเรามีเส้นด้ายประมาณร้อยเส้นเลย เราก็พยายามเอาเข้ามาขมวดเป็นปมปุ๊บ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 แล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์ แต่ว่าข้อสอบ อ๋อ โอเค เรารู้แล้วว่า K-means นะนี่ก่อนที่จะเอา Data เข้าไปใน K-means อะทำไงวะ คือในเวลาทำงานจริงอะมันไม่ได้ทำออกมาเป็นข้อเขียนตอนสอบอะมันทำออกมาเป็นข้อเขียนบางอย่างไม่ค่อย make sense เหมือนเราจำเพื่อสอบอะเราไม่ได้เอาไปใช้จริงๆ เราก็เลยไม่ get ว่าเอ้ยมันต้องเอาไป apply ยังไงวะเอออันเนี้ยในมุมมองของมุกนะคะขอสรุปนะคะว่ามุกมองว่าการทำโปรเจกต์ดีกว่าเพราะเราทำงานเป็นแน่ๆไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์ทุกคนไหมแต่วันนี้ วันนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถ ดี เอ็ม มาหาทั้งมุกและเมย์ได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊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 งด้วยนะคะ แล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย